ผมมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เมื่อประมาณ 12 ปีก่อน อยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟัง ซึ่งเรื่องราวของผม มันได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้อื่น หรือความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ทำให้ผมได้จดจำมันอย่างไม่มีวันลืม และเกือบจะต้องเสียชีวิตของตัวเองไป และผลกระทบบางอย่าง มันก็ยังติดตัวผมมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อเอกนะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ประเทศกัมพูชา ก่อนอื่น ผมต้องขอเท้าความกลับไป ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กก่อนนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาและเริ่มจำความได้ ผมก็อาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมของผมมาโดยตลอด โดยที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของผมนั้นเป็นใคร จนกระทั่งผมอายุได้ประมาณ 14 ปี แม่บุญธรรม ซึ่งเป็นคนที่ผมรัก และเป็นดวงใจดวงเดียวของผม ท่านก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัว ทำให้ผมเองที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ก็ได้ขาดที่พึ่งพิง ไม่ได้เรียนหนังสือ และใช้ชีวิตด้วยความเหลวแหลก จนกระทั่งผมอายุได้ประมาณ 17 ปี ก็ต้องบอกว่าโชคดีด้วยครับ ที่ผมได้ไปรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง ชื่อว่าเฮียแสง ซึ่งท่านก็ได้ให้โอกาสผมได้ทดลองทำงานหลายๆอย่าง เอก เฮียจะส่งเองไปอยู่กัมพูชา เองจะไปไหม ไปครับเฮีย เฮียแสงได้บอกกับผมครับ ว่าจะให้ผมไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา และจะให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งผมก็รีบตอบตกลงทันทีเลยนะครับ เพราะผมเองก็ใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวมาตลอด การไปตายเอาดาบหน้า ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีเสียมากกว่า ผมใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับ โดยที่เอาความขยันเข้าสู้ จนได้เป็นที่รักของพี่ๆ ที่เป็นลูกน้องของเฮียแสงทุกๆคน ผมก็ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ผมก็ได้รับอีเมลแปลกๆ ที่ส่งมาจากประเทศไทย ซึ่งเมื่อผมดูชื่อของอีเมล address อันนั้น มันก็ทำให้ผมขนลุก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ซึ่งนามสกุลที่อยู่บนอีเมล address อันนั้น มันเป็นนามสกุลเดียวกับนามสกุลของผมครับ หลังจากที่ผมเห็นอีเมล address อันนั้น มันก็ทำให้ผมต้องทำใจอยู่สักพักใหญ่ๆ ผมเดินไปทั่วห้อง ล้างหน้าล้างตา แล้วก็ลุ้นระทึก กับข้อความที่อยู่ในอีเมลอันนั้นเอามากๆผมตั้งสติครับ แล้วก็กลั้นใจ เปิดอ่านอีเมลอันนั้นด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ซึ่งทันทีที่ผมได้เปิดดู น้ำตาของผม มันก็ไหลออกมาแบบอัตโนมัติ สวัสดีครับ ใช่คุณเอกพงศ์หรือเปล่า ผมเอกรัตน์ เป็นพี่ชายฝาแฝดของคุณครับ มันเป็นข้อความจากพี่ชายของผมครับ ที่ได้ส่งมาหาผม ซึ่งมันก็ทำให้ผมช็อกจนแทบจะเป็นบ้า เมื่อได้รู้ว่าตัวเองยังมีพี่ชายอยู่อีกคนหนึ่ง แถมมีหนำซ้ำ ยังเป็นฝาแฝดของผมอีกด้วย ซึ่งในข้อความก็ได้บอกอีกนะครับ ว่าเขาพยายามตามหาตัวผมมาสักพักใหญ่ๆ ซึ่งผมก็อาจจะเป็นครอบครัวจริงๆคนเดียวที่เหลืออยู่ ซึ่งตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาก็ได้ใช้ชีวิตมากับพ่อและแม่บุญธรรม ไม่ต่างจากผม จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ ผมก็ได้ติดต่อกับพี่ชายของผมอยู่เป็นประจำ แล้วก็ได้ส่งรูปให้กันดู ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับ ว่าผมกับพี่ชายนั้นเหมือนกันเอามากๆ แถมยังตัดผมทรงเดียวกันอีกด้วยซ้ำ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาประมาณ1 สัปดาห์ ที่พี่ชายของผม ไม่ได้ตอบอีเมลของผมอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งครับ ผมก็ได้รับอีเมลจากพี่ชายของผมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อผมเห็น ผมก็ได้เปิดดูตามปกติเหมือนเช่นทุกวัน แต่ในคราวนี้ เมื่อผมได้อ่าน มันก็ทำให้ผมต้องร้องไห้ และเสียใจอย่างสุดชีวิตอีกครั้ง เพราะข้อความในอีเมลนั้น มันได้บอกกับผมว่า สวัสดีครับ เป็นน้องชายของคุณเอกรัตน์หรือเปล่าครับ ตอนนี้คุณเอกรัตน์ เสียชีวิตแล้วนะครับ ผมช็อกอย่างสุดชีวิตเลยครับ ที่พี่ชายคนเดียวของผมที่เหลืออยู่ ที่เพิ่งจะคุยกันได้ไม่นาน และยังไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆเลยสักครั้ง ได้เสียชีวิตไปแบบไม่มีวันกลับ และทำให้ผมไม่เหลือใครอีกแล้ว หลังจากที่ผมตั้งสติได้ ผมก็พยายามถามรายละเอียด วันและเวลาของงานศพ รวมถึงสาเหตุของการเสียชีวิต ซึ่งก็ได้ทราบว่า มาจากโรคประจำตัว หลังจากที่ผมได้จัดการเรื่องงานเสร็จ ผมก็ได้รีบหาเส้นทางกลับมาที่ประเทศไทยทันที แต่ด้วยความที่ผม ก็ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์มากมายนัก ผมจึงได้เดินทางกลับมาด้วยรถโดยสาร และทันทีที่ผมกลับมาถึงประเทศไทย ผมก็รีบติดต่อไปที่คนรู้จักของพี่ชายของผมในทันที และเมื่อผมไปถึง มันก็ดึกมากแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้พบกับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นครอบครัวที่อยู่กับพี่ชายของผมมาตั้งแต่เด็กๆในคืนวันนั้น ท่านก็ได้พาผมไปที่วัด ซึ่งเป็นคืนสวดศพวันสุดท้าย แต่ก็สวดจบไปหมดแล้วนะครับ โดยที่ทางญาติผู้ใหญ่ ก็ได้พาผมเข้าไปจุดธูปไหว้ที่หน้าศพ ตามธรรมเนียมของประเทศไทย ในคืนนั้น ผมก็ได้ไปนอนที่บ้านพี่ชายของผม โดยที่ได้นอนอยู่ที่ห้องรับแขก ซึ่งผมก็นอนไม่หลับเลยนะครับ จนกระทั่งในกลางดึก ในขณะที่ผมกำลังนอนคิดอะไรอยู่เพลินๆอยู่ๆผมก็รู้สึกว่า มันได้มีมวลอากาศร้อน ที่คล้ายๆกับเตาหลอมเหล็ก ในโรงงานที่ผมทำอยู่ ได้มาตั้งอยู่ที่ปลายเตียงของผม เป็นความรู้สึกที่อึดอัด หายใจไม่ออก และกดดันเอามากๆและเมื่อผมได้หันกลับไปดูครับ ผมได้เห็นร่างคนตัวสีแดง สวมชุดโจงกระเบนสีทอง ไม่ใส่เสื้อ มีลักษณะลำตัวกึ่งโปร่งแสง ได้มายืนอยู่ที่ปลายเท้าของผม ก่อนที่ร่างสีแดงนั้น จะค่อยๆกลายเป็นควันสีดำ แล้วก็จางหายไปอย่างช้าๆผมตกใจสุดชีวิตเลยครับ ซึ่งมันนับเป็นครั้งแรก ที่ผมได้เห็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้ ในวันรุ่งขึ้น ผมก็ได้ไปช่วยงานศพของพี่ชายตามปกติ จนกระทั่งในช่วงเย็น ถึงช่วงเวลาของพิธีฌาปนกิจ ทุกๆคนต่างก็ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ โดยที่ผมก็ได้ขึ้นเป็นลำดับท้ายๆ และทันทีที่ผมได้ขึ้นไปถึงครับ จากความเศร้าทั้งหมดที่ผมมี มันก็ได้กลายเป็นความขนลุก จนหัวใจของผมแทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะรูปที่หน้าศพนั้น มันเป็นรูปของผมครับ ผมได้แต่มองดูรูปนั้น ซึ่งมันเป็นรูปของผมอย่างแน่นอน มันเป็นรูปที่ผมได้ส่งให้กับพี่ชาย เมื่อตอนที่เราได้พูดคุยกันทางอีเมล ผมพยายามไม่คิดมากครับ แล้วก็ได้แต่บอกตัวเองว่าไม่เป็นอะไร มันก็แค่รูปถ่าย ที่วางอยู่เฉยๆก็เท่านั้น ผมจึงตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ หลังจากจบเรื่องงานศพ ผมก็ได้ขอแยกตัวออกมาจากครอบครัวนั้น แล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้าน ที่ผมได้เคยอยู่กับแม่บุญธรรม ซึ่งมันก็สกปรกมากๆเลยนะครับ แต่ก็พออยู่ได้ และในคืนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ ผมก็รู้สึกเหมือนเดิมเลยครับ มันเหมือนมีไอร้อนได้ลอยมาจากทางหน้าต่าง และเมื่อผมได้หันไปดู ผมก็เห็นเหมือนเดิมเลยครับ ผมเห็นร่างคนสีแดง ได้ยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่าง และกำลังจ้องมองมาที่ผม แต่ในคราวนี้ มันมีเรื่องที่น่าขนลุกกว่านั้นครับ เพราะว่าร่างสีแดงนั้น มันได้มาถึงสองตน พร้อมกับสุนัขตัวใหญ่ ที่มีแววตาสีแดงกล่ำ และทำท่าเหมือนกับปรึกษาอะไรกันบางอย่าง ก่อนที่ร่างสีแดงนั้น จะค่อยๆกลายเป็นควันสีดำ แล้วก็หายไปอย่างช้าๆ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็พยายามไม่คิดอะไรเหมือนเช่นเดิม แล้วก็เดินไปหาของกินที่ตลาด ตาย คนตาย คนตาย กลัว กลัว มีคนสติไม่ดีคนหนึ่งครับ ที่กำลังนั่งขอทานอยู่ข้างตลาด ได้ชี้นิ้วมาที่ผม แล้วก็ร้องตะโกนเสียงดัง จนผมเองที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ทั้งรู้สึกขนลุก และเสียขวัญยังบอกไม่ถูก ในช่วงกลางวัน ผมก็พยายามทำความสะอาดบ้าน และทำกับข้าวกินในช่วงเย็น จนกระทั่งในช่วงหัวค่ำ มันก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้วครับ ผมได้ยินเสียงหมาหอน ดังมาจากทางท้ายซอย มันหอนไล่กันมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดเลยครับ เสียงหมาหอนพวกนั้น มันได้มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของผมจริงๆ ก่อนที่จะมีนกแสกตัวหนึ่ง ได้บินมาเกาะอยู่ที่โต๊ะหินอ่อน ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านของผม ผมรีบปิดประตูหน้าต่างทั้งหมดเลยครับ แล้วก็พยายามนั่งอยู่เงียบๆ โดยที่นั่งฟังเสียงของนกแสก ที่ดังกังวานอยู่แบบนั้น ซึ่งตรงนี้ ผมก็ขอไม่ใส่เสียงของนกแสกแล้วกันนะครับ เพราะว่ากลัวจะเกิดผลกระทบที่ไม่ดี กับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน แต่แล้ว มันก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นครับ ในขณะที่ผมนั่งอยู่ ผมก็รู้สึกว่า ผมเริ่มมีอาการเวียนหัว ใจสั่น หายใจไม่ออก และก็เริ่มเจ็บหน้าอก ก่อนที่จะค่อยๆเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ และมัน ก็ลามจากหน้าอกขึ้นไปที่ขากรรไกร และไล่ลงไปจนถึงปลายเท้า มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากๆเลยครับ ร่างกายของผมหงิกเกร็งไปหมด ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะหัวใจวาย ภาพทุกอย่างในหัวของผมมันได้ย้อนกลับมา ทั้งแม่บุญธรรม เพื่อนในวัยเด็ก เฮียแสง รวมถึงเพื่อนร่วมงานทุกคน ที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิต มันเป็นความรู้สึกที่เศร้ามากๆเลยครับ แล้วผมก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลาย ความเจ็บปวดค่อยๆหายไป แล้วผมก็สงบนิ่งไปเลยครับ ถึงตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโลกหลังความตายได้หรือเปล่านะครับ ผมรู้สึกได้ว่า มันเหมือนกับอยู่ในความฝัน มันทั้งเบาบางและล่องลอย รู้สึกเย็นสบาย บรรยากาศรอบข้าง มันได้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ และก็มืดสนิทไปหมด ซึ่งเหมือนกับว่า ผมอยู่บนภูเขาที่ไหนสักแห่ง ในช่วงเวลากลางคืน เอก ยังไม่ใช่เวลาของเอง
ยังไม่ใช่เวลา
กลับไปเดี๋ยวนี้
กลับไปเดี๋ยวนี้
ผมได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของผมครับ โดยที่ก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน มันเป็นเสียงเรียกซ้ำๆ แล้วก็บอกให้ผมรีบกลับไป ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหน แล้วผมก็รู้สึกเหมือนถูกดูดขึ้นไปบนฟ้า และในช่วงเวลาอึดใจหนึ่ง ผมก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าครับ แต่ไม่ใช่เช้าของวันนั้นนะครับ แต่เป็นเช้าของวันถัดไป ซึ่งเมื่อนับเวลาดูแล้ว ผมได้หลับไปเกือบๆ36 ชั่วโมง ผมตื่นขึ้นมาในสภาพที่นอนอยู่กลางบ้านของตัวเอง มีเลือดไหลออกจากปากและจมูก ปัสสาวะและอุจจาระลดกางเกง ในเย็นวันนั้น ผมก็ตัดสินใจ จองตั๋ว และรีบนั่งรถกลับประเทศกัมพูชาทันที ซึ่งหลังจากวันนั้น สุขภาพร่างกายของผม ก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลยนะครับ ผมกลายเป็นคนที่เหนื่อยง่าย มีอาการวูบอยู่บ่อยๆ ซึ่งแม้ผมจะพยายามตรวจร่างกายอย่างละเอียดแค่ไหน แต่ทางคุณหมอ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทั้งนั้น ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด ผมก็ได้พยายามปะติดปะต่อเรื่องเอาเอง ว่าการที่ผมถูกนำรูปไปวางไว้ที่หน้าศพ ก็น่าจะเป็นสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ที่ทำให้ผมต้องเกือบที่จะเสียชีวิต ไปก่อนเวลาที่ควรจะเป็น หรือจะเรียกได้ว่า ผมได้ตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่มีเสียงเสียงหนึ่ง ได้มาเรียกผมเอาไว้ ซึ่งผมก็คิดเอาเองครับ ว่าน่าจะเป็นเสียงของพี่ชายของผม ส่วนเรื่องราวของรูปของผม ที่ได้ถูกนำไปวางที่หน้าศพ ผมก็พยายามไม่คิดถึงมัน แล้วก็ไม่ติดใจเอาความอะไรนะครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ